สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาโฆษณา Discord ใหม่ของผม ไม่ดิ โฆษณาไว้ตั้งหลายครั้งแล้วใต้คลิปบางคลิป แต่ว่าก็ยังไม่มีใครเข้ามาสักที ยกเว้นบางคนนะก็จะมีแค่เพื่อนผมนั่นแหละบางคน โอเคครับ วันนี้ก็จะมาโฆษณา Discord Official ของ No Name ก็คือเป็นกลุ่มของผมนะครับ ผมก็ตั้งชื่อไว้ตั้งแต่ หลายปีก่อนละก็ชื่อว่า No Name แล้วก็เลยเอามาตั้งไว้เป็นชื่อของ Discord ของผมมานะ ก็อยากจะให้คนเข้ามาเล่นเกมกับผมได้นะครับนะ ก็จะเข้ามาเล่นเกมกับเพื่อนผม แล้วก็คนอื่นๆที่อยากจะคุยด้วยนะ ก็จะมีหลายช่องทางในการเข้าไปชมก็คือ อย่าเข้าไปดูในคลิป แล้วก็จะเจอลิงก์ ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ใช่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะก็คล้ายๆกันนั่นแหละสองอันนั้นโอเคครับใน Discord ก็จะมีหลายๆอย่างนะก็จะเป็น Roblox การแจ้งเตือน Roblox นะ แล้วก็มีกฎ <laughs> อย่า มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูเองแล้วกันนะครับ แล้วก็welcome อะไรพวกนี้นะครับอย่างที่ควรจะมีนะ แล้วก็จะมีประกาศจากช่องกิจกรรม คลิปไลฟ์ทุก แล้วก็แชท Roblox Studio นี้ก็สำหรับไอ้พวก developer ทั้งหลายนะ แล้วก็มี fan art แล้วก็ช่องทางสำหรับพูดนะ ครับนะ ก็จะมีหลายเรียกว่าอะไรอะหลายอย่างที่อยากจะทำก็มาคุยกับผม หรือจะคุยกับคนอื่นก็ได้ โอเคครับก็หวังว่าจะมีคนเข้ามาเยอะๆนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสิครับบ๊ายบาย